โอเคต้องกล่าวกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผมท่านกำลังรับชมรายการเพชรเชอร์นะครับผมหรือนัต รัตนซีเคนะครับผมก็ตอนนี้จะทำการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับแต่รอมีเลิกมีชัยดีๆก่อนตอนนี้เราจะมาทำการรีวิวโช๊คพอตนะครับผมพอตแท้พอตเทียมนะครับผม จะมาดูความแตกต่างระหว่างพอตแท้กับพอตเทียมนะครับว่า ดูอันไหนแท้ดูอันไหนเทียมนะครับผมอันนี้เท่าที่ผมรู้นะครับผม ไม่ได้ ไปหาข้อมูลจากที่ไหนครับเพราะมันไม่ไม่ไม่ค่อยเจอเคยลองหาอยู่แล้วมันไม่มีครับ โอเค แล้วก็ขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะครับผมว่าช่วงนี้ เอ่อผมไม่ค่อยอัพคลิปลงช่องนะครับผมเพราะว่า ผมเรียนอยู่แล้วก็ฝึกงานด้วยนะครับผมมันมันเลยไม่มีเวลาว่างที่จะมาทำคลิปอัพคลิปให้เพื่อนๆชมนะครับผมวันนี้ผมผมหยุดจากฝึกงานเงี้ยแต่ก็เรียนนั่นแหละช่วงนี้เป็นช่วงพักอยู่ ก็เลยมาหาเวลาว่างอัดคลิปให้เพื่อนๆดูครับผมก็อาจจะไม่ใช่คลิปเกมนะครับผมมันเป็นคลิปนี่แหละคลิปในแนวเนี้ยถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ผม ไม่รู้คลิปแนวอะไรก็นั่นแหละครับฝากเพื่อนๆรับชมกันด้วยครับผม ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะโอเคครับมามาเริ่มเลย ก็ลองให้เพื่อนๆทายดูนะครับผมนี่ อันไหน โชคแท้ไหนโชคเทียมนะผมให้เพื่อนๆดูผมให้เวลาเพื่อน สามวิ นับถอยหลังละสามสองหนึ่งโอเคครับ ขอเฉลยเลย อันนี้เทียมครับผมอันนี้แท้ อันนี้มันเป็น เอ่อจะบอกว่าตัวเดียวกันไหมก็ อืมก็เอาเป็นว่าทรงเหมือนกันนะครับผมแต่ต่างกันที่สีสปริง สีตรงอื่นเหมือนกันหมดเลยครับการดีทรงดีไซน์เหมือนกันต่างกันที่สีสปริงของผมเป็นสีเหลืองเฉยๆ สปริงนี้เป็นสีเหลืองของแท้นี่แท้นี่เทียม อันนี้เป็นของ มันเป็นสปริงเหลืองเฉยๆแต่ถ้าเป็นสปริงดำนี่เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนโคลนกันมาอันนี้เหมือนแบบเป็นงานสำเนาเลยนะแต่ผมแค่ต่างที่สปริงเหลืองเป็นตัวสปริงเหลืองเฉยๆมา ก็อย่างแรกก็มาดูคำว่า Porsche Factory นะครับผม Porsche Factory ของแท้โอ้ยขออนุญาตขออภัยนะครับเล็บดำ ขออภัยด้วยความเล็บดำด้วย โอเคครับตรงคำว่า Porsche Factory ครับผมตรงข้างล่างเนี่ย มันจะเล็กกว่านะครับผมของแท้นี่ของเทียมมันจะใหญ่เหมือนจะจะเป็นของใหม่อ่ะ มันก็เลย พยายามทำให้แบบดูเด่นดูชัดขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ ของเทียม มันก็แบบตัวหนังสือมันก็จะโค้งโค้ง โค้งๆแล้วก็จะเอียงๆหน่อยครับไม่ตรงครับมันจะโค้งๆเอียงๆแล้วก็จะไม่ตรง มันจะแบบเป็นการเลเซอร์แบบ เลเซอร์แบบเอ่อ เอาง่ายๆคือมักง่ายครับผมเป็นการเลเซอร์แบบมักง่ายเฉยๆอันนี้ก็ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส มันก็แบบตรงเลยนะครับผม ตัวหนังสือก็ตรงเลย เรียงตรงโชคเป๊ะๆมันก็เขียนเหมือนกันครับ Power Up Racing Base Motorcycle Top เอช อาร์ ซี ไม่รู้แปลว่าอะไรครับ อันอันนี้ของของเทียมก็เขียนเหมือนกันครับ อืม แต่ของแท้มันจะเล็กกว่าของเทียมมันจะใหญ่แล้วดูชัดเจนแต่ของแท้มันจะดูจางๆหน่อยครับ อันนี้เห็นสีของแท้สีแบบนี้ไม่ได้จางนะผมมันเป็นสีแบบนี้ ตั้งแต่โรงงานมาเลยครับ สีแบบนี้เลยครับ ใครที่ใช้พอดแท้อยู่ก็จะรู้นะครับว่าพอดแท้สีมันจะจางๆนะผม สีมันเหมือนแบบสีเลย เอาตากแดดไว้ แต่ของเทียมสีมันจะเข้มๆสดๆนะครับผมนี่ครับ มันจะเข้มสดกว่าเยอะเลย โอเคครับ แล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตรง ข้อต่อระหว่างแบบ ถอดประกอบเลยพวกนี้นะครับตรง แทงน้ำมันไหมผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร อันนี้มันจะบางกว่า รอยต่อมีบางกว่าอันนี้มันจะหนากว่า แล้วก็ ข้างล่างตรงหูโชคหูโชคจะใหญ่กว่า จะใหญ่กว่าสั้นกว่าหนากว่า อันนี้ จะเล็กกว่ายาวกว่า แล้วก็บางกว่าครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาที่เออ เรียกว่าสตัดปะวะน่าจะสตัดสตัด ของแท้ จะ เอ่อจะหนากว่า แต่จะเล็กกว่านะผมหนากว่าแต่จะเล็กกว่า อันนี้บางกว่า แต่ใหญ่กว่าครับผมมันจะกว้างกว่ามันจะแบบแบนๆนะแบนๆนะอันนี้มันจะออกแบนๆอันนี้มันจะออก หนาๆสั้นๆเอ้ย เล็กๆหนาๆผมจะบอกอธิบายยังไงดีวะเนี่ยก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ อันนี้มันจะบางๆนะเห็นไหม มันมืดจัง เนี่ยมันจะบางๆอันนี้มันจะหนาอันนี้จะเล็กกว่าหนาแต่เล็ก อันนี้บางแต่ใหญ่ อืม ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆตรงสตัดนะแล้วก็จะแบบ ตรงไอ้ร่องปรับมันอะ มันจะความแตกต่างเห็นชัดเลยร่องปรับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อืมอารมณ์จะไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ต่อมาดูที่สปริงนะครับสปริงก็จะมีเขียนคำว่า Porsche Factory อยู่นะครับของแท้ ของแท้เขียนมันจะมีเขียนว่า Porsche Factory อยู่จะเป็นตัวใหญ่ๆเขียนอย่างนี้เลย ของเทียม ก็มีเหมือนกันครับนี่แต่จะเป็นตัวเลขอะไรไม่รู้ครับ มันก็จะพยายามทำให้แบบ ให้เหมือนมันมีให้มันเหมือนที่สุดนะครับมันก็ใส่ตัวเลขมามั่วๆเลขโค้ดแบบ อืมใส่มาแบบไร้สาระอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็ ต่อมาข้างบนนะเพื่อนๆ ก็เหมือนข้างล่างเลย ของแท้ก็จะ หนากว่า สั้นกว่า นะผม หนากว่าสั้นกว่า แล้วตรงเนี้ยไอ้ตรงบ่ามันเนี่ยมันจะหนากว่านะครับผม ตรงเนี้ยนี่เนี่ย ตรงหูมันก็จะหนากว่าสั้นกว่า อันนี้ก็จะหนากว่า นี่ครับ แล้วมาดูของเทียม อันนี้ตรงบ่ามันก็จะบางๆครับ แต่อันนี้แต่ตรงหูมันก็จะ บางกว่า แล้วก็ จะยาวกว่าครับผม ประมาณนี้ อ่าขนาดไม่ได้เท่ากันครับ มันจะต่างกัน อันนี้ผมจำไม่ได้ อันนี้น่า สามร้อย สามร้อยเท่าไหร่วะ สามร้อยยี่ สามร้อยสาม สามร้อยสี่นะครับ มันจะต่างกัน สิบมิลมั้งวะ น่าจะต่างกันสิบมิลเนี่ย สองชุดเนี้ย อันนี้ของเทียมจะสั้นกว่า นี่ของแท้จะยาวกว่าครับผม นี่ของผม เนี่ย ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน คอม คอมเมนต์สอบถามได้ครับ ของเทียมผมใช้แล้วรั่วแล้วผม ของแท้ใช้ยังไม่รั่วเลย แต่มันเป็นโชค ต่อให้เป็นแท้เทียม ผมว่ามันก็ ไม่เหมาะกับการใช้งานอยู่ดี เพราะว่าโชคมันเป็น อืม มันเป็นโชคสำหรับรถแข่งครับ ใส่ใช้งาน มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ แต่ถ้าใส่สวยงาม เอ้ย สวยงาม เอาไปแข่งใส่รถแข่งอ่ะ อันนี้ เหมาะสมเลยครับผม แต่ถ้า เพื่อนๆสะดวกไปใส่ใช้งานมันก็เรื่องของเพื่อนๆครับผม ผมไม่มีสิทธิ์ห้ามนะ แล้วก็ เออตรง เอร่องสปริงครับ ร่องความถี่สปริง อันนี้จะแบบ อันนี้ของเทียม ของเทียมจะถี่ แล้วก็จะคมกว่าครับผม ถี่แล้วคมกว่า อันนี้ของแท้ มันก็จะแบบ มนๆ แล้วก็ไม่ถี่นะครับผม ไอช่องปรับสปริงนะ ไอ ตัด สตัดป่าวไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่ะ เออ ช่องนั่นแหละ หมุนปรับสปริงนั่นแหละ ความถี่อ่ะ เออ ของแท้มันจะ ไม่ค่อยถี่นะครับผม มันก็จะมน ของเทียมก็จะ จะถี่แล้วก็จะคมๆแหลมๆ โอเค ก็จะประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆ พอดแท้พอดเทียม เอาไป ปรับใช้กันได้แล้วเพื่อน เผื่อเวลาเพื่อนๆแบบ ไปจะไปซื้อเอามาใช้ เอามาใส่รถตัวเองแล้วแบบ เจ้าของคนขายมัน เอาของเทียมมาให้เพื่อนๆดูแล้วบอกว่าเป็นของแท้ก็ดูคลิปนี้ไว้เป็น ความรู้แบบเล็กๆน้อยๆครับผม ไม่ได้มากมาย เพราะผมก็พูดทำคลิปอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเก่งอะ แล้วก็ อะไรวะ ผมจะพูดอะไรอีก เอ่อ อ่า เออ ใช่ใช่ใช่ เรื่องสีอะครับผม จำง่ายสุด ก็คือเรื่องสี พอดแท้สีจะจางๆนะผมเนี่ย อย่างดูตัวเนื้อสีแดงสีแดงจะจางกว่านะครับผม อันนี้จะสีแบบเอาสว่างสว่างแป๊ดๆเลยครับผม นี่ครับ ดูที่ความเข้มของสีนะครับเนี่ย อันนี้ก็อย่างสีฟ้าเนี่ย นี่จะเป็นสีฟ้าแบบจางๆ อันนี้เป็นสีฟ้าออกน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับ ประมาณนี้อะเพื่อนๆ อืม เขาก็ดูที่สตัดก็ได้ สตัดจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย อันนี้สตัด ดูที่สตัดกับสีอะเพื่อนๆ อืม เพื่อนๆก็จำไว้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย จุ๊กกู เจอกันครับ